วิธีทำให้จิตสงบ และเกิดปัญญา แบบหลวงปู่ดูลย์ อตุโล หลายคนนะครับ อยากให้จิตสงบ อยากมีปัญญา แต่ยิ่งพยายามปฏิบัติมากเท่าไหร่ พยายามนั่งสมาธิมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งฟุ้งซ่าน ยิ่งคิดมาก ปัญญาก็ไม่เกิดขึ้นมาสักที หลวงปู่ดูลย์ อตุโล ท่านสอนไว้ว่า ให้เรากลับมาดูที่จิตของตัวเอง เพราะความสงบก็เกิดที่จิต ปัญญาก็เกิดที่จิต และทุกข์ทั้งหลายก็เริ่มจากจิตของเรานี่เอง วิธีทำจิตให้สงบและเกิดปัญญา ตามแบบหลวงปู่ดูลย์นั้น ท่านไม่ได้ใช้การคิดเยอะ ไม่ต้องบังคับใจ แต่ใช้แค่การรู้ทัน สิ่งที่เกิดขึ้นในใจทีละอย่าง เมื่อรู้ทันอารมณ์ รู้ทันความคิด ก็จะเห็นเลยว่า ทุกอย่างมันก็แค่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปเอง เรามารับฟังคำสอนเรื่องนี้กันครับ วิธีการทำจิตให้สงบ และเกิดปัญญา แบบหลวงปู่ดูลย์ อตุโล เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ ได้นำมาจากหนังสือ วิมุตติปฏิปทา แนวทางปฏิบัติธรรม พระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล บันทึกโดย อุบาสกนิรนาม เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย หลวงปู่ดูลย์พิจารณาเห็นว่าธรรมทั้งหลาย รวมลงในอริยสัจสี่ทั้งนั้น และอริยสัจสี่นั้น สามารถรู้เห็นและเข้าใจได้ด้วยการศึกษาจิตของตนเอง เพราะทุกข์นั้นเกิดมาจากสมุทัยคือตัณหา และความพ้นทุกข์ก็เกิดจากความสิ้นไปของตัณหา แม้แต่มรรคมีองค์แปด ซึ่งย่อลงเป็นศีลสมาธิและปัญญานั้น ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับจิตทั้งสิ้น กล่าวคือศีลได้แก่ความเป็นปกติธรรมดาของจิต ที่ไม่ถูกสภาวะอันใดครอบงำ สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต และปัญญาคือความรอบรู้ของจิต ท่านจึงกล้ากล่าวว่า พระธรรมทั้งปวงนั้นสามารถเรียนรู้ได้ที่จิตของตนเอง ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการดูจิต พระกรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ จะสอนตรงกันว่า จิตที่จะเจริญวิปัสสนาได้นั้น ต้องมีสมาธิ หรือความสงบตั้งมั่นของจิต เป็นฐานเสียก่อน จึงจะได้ไม่ถูกกิเลสครอบงำ จนไม่สามารถเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงได้ หลวงปู่ดูลย์ท่านก็ได้สอนในลักษณะเดียวกัน และท่านมักจะให้เจริญพุทธานุสติ บริกรรมพุทโธ หรือควบด้วยการทำอานาปานสติ คือการกำหนดลมหายใจเข้าบริกรรมพุท หายใจออกบริกรรมโธ เคล็ดลับของการทำความสงบ ในเวลาที่จะทำความสงบนั้น ท่านให้ทำความสงบจริงๆ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องการเจริญปัญญา และมีเคล็ดลับที่จะช่วยให้จิตสงบง่ายก็คือ ให้รู้คำบริกรรม หรือกำหนดลมหายใจไปเรื่อยๆ ตามสบาย อย่าอยากหรือจงใจจะให้จิตสงบ เพราะธรรมชาติของจิตนั้น จะไปบังคับให้สงบไม่ได้ ยิ่งพยายามให้สงบ กลับจะยิ่งฟุ้งซ่านหนักเข้าไปอีก เมื่อจิตสงบลงแล้ว จิตจะทิ้งคำบริกรรม ก็ไม่ต้องนึกหาคำบริกรรมอีก แต่ให้รู้อยู่ตรงความรู้สึกที่สงบนั้น จนกว่าจิตจะถอนออกมาสู่ความเป็นปกติด้วยตัวของมันเอง เมื่อจิตรวมสงบทิ้งคำบริกรรมไปแล้ว ท่านให้สังเกตอยู่ที่ความสงบนั่นเอง และสังเกตต่อไปว่า ความสงบนั้นเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้เท่านั้น จิตคือตัวผู้รู้ผู้ดูอยู่นั้นมีอยู่ต่างหาก สรุปก็คือ ท่านสอนให้แยกจิตผู้รู้ออกจากอารมณ์ที่ถูกรู้ บางคนไม่สามารถทำความสงบด้วยการบริกรรม หรือด้วยกรรมฐานอื่นใด ก็อาจใช้วิธีอื่น ในการแยกผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ได้ ตัวอย่างเช่น นึกถึงพุทโธ หรือบทสวดบทใดก็ได้ที่คุ้นเคย แล้วก็เฝ้ารู้การสวดมนต์ที่เจ้าเจ้าอยู่ในสมองตนเองไป จากนั้นจึงแยกว่าบทสวดนั้นถูกรู้ ผู้รู้ไปอยู่ต่างหาก ตรงจุดนี้มีอุบายยักย้ายอีกหลายอย่าง เช่นอาจจะสังเกตดูความคิดของตนเอง ซึ่งพูดเจ้าแจ้วอยู่ในสมองก็ได้ แล้วเห็นว่า ความคิดนั้นถูกรู้ จิตผู้รู้มีอยู่ต่างหาก หรือตามรู้ความเคลื่อนไหวของร่างกายไปเรื่อยๆ หรือตามรู้ความรู้สึกเป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเฉยๆไปเรื่อยๆ สรุปว่ารู้อะไรก็ได้ให้ต่อเนื่อง และสังเกตเห็นว่า สิ่งนั้นเป็นแค่สิ่งที่ถูกรู้ จิตผู้รู้มีอยู่ต่างหาก หรืออย่างท่านพระอาจารย์เทศ เทศลังสี ศิษย์อาวุโสอีกรูปหนึ่งของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านสอนให้ลองกลั้นลมหายใจดูชั่วขณะ แล้วสังเกตดู ความรู้สึกตรงที่นิ่งๆ ว่างๆนั้น แล้วทำสติรู้อยู่ตรงนั้นเรื่อยๆไปเป็นต้น เมื่อแยกจิตผู้รู้กับอารมณ์ที่ถูกรู้ได้แล้ว ให้เจริญสติสัมปชัญญะต่อไป การเจริญสติและสัมปชัญญะ ให้ทำความรู้ตัวอยู่กับจิตผู้รู้อย่างสบายๆ ไม่เพ่งจ้องหรือควานหาค้นคว้า เข้าไปพิจารณาที่จิตผู้รู้ เพียงแต่รู้อยู่เฉยๆเท่านั้น ต่อมาเมื่อมีความนึกคิดปรุงแต่งอื่นๆเกิดขึ้น ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ชัดเจน เช่น เดิมที่มีความนิ่งว่างอยู่ ต่อมาเกิดคิดถึงคนคนหนึ่ง แล้วเกิดความรู้สึกรักหรือชังขึ้น ก็ให้สังเกต รู้ความรักความชังนั้น และเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกรู้เท่านั้น ตัวจิตผู้รู้มีอยู่ต่างหาก ให้รู้ตัวไปเรื่อยๆ สิ่งใดเป็นอารมณ์ปรากฏขึ้นกับจิต ก็ให้มีสติรู้อารมณ์ที่กำลังปรากฏนั้น ในขณะเดียวกัน ก็ต้องไม่เผลอส่งจิตเข้าไปในอารมณ์นั้น ตรงที่จิตไม่เผลอส่งออกไปนั่นเอง คือความรู้ตัวหรือสติสัมปชัญญะ เรื่องสตินั้นเข้าใจง่าย เพราะหมายถึงตัวที่ไปรู้เท่าอารมณ์ที่กำลังปรากฏ เช่นคนอ่านหนังสือ สติจดจ่ออยู่กับหนังสือ จึงอ่านหนังสือได้รู้เรื่อง คนขับรถ สติจดจ่อกับการขับรถ ก็ทำให้ขับรถได้ ฉะนั้นโดยธรรมชาติแล้ว คนมีสติอยู่เสมอ เมื่อจิตตั้งใจรู้อารมณ์ แต่จะเป็นสัมมาสติได้ก็ต่อเมื่อมีสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวไม่เผลอควบคู่ไปด้วย ความรู้ตัวไม่เผลอนั้นเข้าใจยากที่สุด เพราะถามใครเขาก็ว่าเขารู้ตัวทั้งนั้น ทั้งที่ความจริง จิตยังมีความหลง แฝงอยู่เกือบตลอดเวลา สติสัมปชัญญะที่ใช้เจริญสติปัฏฐาน จะต้องเป็นอสัมโมหสัมปชัญญะเท่านั้น ยกตัวอย่าง เมื่อเราดูละครโทรทัศน์ ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ใจรู้นึกคิดตามเรื่องของละครไป ในขณะนั้นเรามีสติดูโทรทัศน์ แต่อาจไม่มีสัมปชัญญะ เพราะเราส่งจิตหลงไปทางตา ทางหู และทางใจ เราลืมนึกถึงตัวเองที่นั่งดูโทรทัศน์อยู่ อันนี้เรียกว่า ไม่มีสัมปชัญญะ หรือไม่รู้ตัว บางคนเดินจงกรม กำหนดรู้ความเคลื่อนไหวของเท้าซ้าย เท้าขวา รู้ความเคลื่อนไหวของกาย อันนั้นมีสติ แต่อาจไม่มีสัมปชัญญะ ถ้าส่งจิตเผลอไปในเรื่องของเท้าและร่างกาย มัวแต่จดจ่อที่เท้าและร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหว จนเหมือนกับลืมตัวเอง เหมือนตัวเองหรือตัวจิตผู้รู้นั้นไม่มีอยู่ในโลกเลยในขณะนั้น ความรู้ตัวหรือการไม่หลงเผลอส่งจิตออกไป ตามอารมณ์ภายนอกนั่นเอง คือสัมปชัญญะ วิธีฝึกให้ได้สัมปชัญญะที่ดีที่สุด คือการทำสมถกรรมฐาน เช่นการบริกรรมพุทโธ จนจิตรวมเข้าถึงฐานของมัน แล้วรู้อยู่ตรงฐานนั้นเรื่อยไป หากมีอารมณ์มาล่อทางตา หู จมูก ลิ้นกายและใจ ก็ไม่เผลอ หลงลืมฐานของตน ส่งจิตตามอารมณ์ไปอย่างไม่รู้ตัว ดูจิตแล้วรู้อารมณ์อะไรบ้าง การที่เราเฝ้ารู้จิตผู้รู้ไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆนั้น เราสามารถรู้อารมณ์ทุกชนิด ที่ผ่านเข้ามาให้จิตรู้ และแต่ว่าในขณะนั้น อารมณ์ตัวไหนจะแรงและเด่นชัดที่สุด ดังนั้น เราสามารถเจริญสติปัฏฐานได้ทั้ง4ประเภท ในทางตรงข้าม ถ้าแยกจิตผู้รู้กับอารมณ์ที่ถูกรู้ออกจากกันไม่ได้ จะไม่สามารถเจริญสติปัฏฐานทุกประเภทเช่นกัน ที่กล่าวว่า สมถะเป็นฐานของวิปัสสนา หรือสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา ก็คือเรื่องตรงนี้เอง ถ้าขาดสมถะที่ถูกต้อง จิตจะตกเป็นทาสของอารมณ์ ถ้ามีสมถะที่ถูกต้อง จิตจะมีสัมปชัญญะ รู้ตัว ไม่เป็นทาสของอารมณ์ จึงเห็นความเกิดดับของอารมณ์ชัดเจนตามความเป็นจริงได้ กล่าวคือ รู้กายเมื่อมีสัมผัสทางกาย เช่น รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ทางกายเมื่อมีอากาศเย็นมากระทบกาย กายเกิดอาการหนาวสะท้านขึ้น หรือเมื่อเดินกลางแดดร้อนจัด กายอิโรยมีเหงื่อใครสกปรกชุ่มอยู่ หรือเมื่อเดินจงกรมเคลื่อนไหวไปมา ผู้ที่มีจิตผู้รู้ จะเห็นกายสักแต่ว่าเป็นกลุ่มธาตุมารวมกัน และเคลื่อนไหวไปมาได้เหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง ไม่เห็นว่ากายส่วนใดจะเรียกตัวเองว่ากายเลย หรือเดินจงกรมจนเมื่อยขา ก็ไม่เห็นว่าเขาจะบ่นอะไรได้เลย กายกับจิตมันแยกชัดเป็นคนละส่วนกันทีเดียว ผู้ปฏิบัติจะเห็นกายเป็นไตรลักษณ์ชัดเจนมาก รู้เวทนา บางครั้งในขณะที่รู้จิตผู้รู้อยู่นั้น เราจะรู้เวทนาทางกายบ้าง ทางจิตบ้าง แล้วแต่ตัวใดจะเด่นชัดในขณะนั้น เช่นในขณะที่เดินอยู่ เกิดเมื่อยขารุนแรง ถ้าเรามีจิตผู้รู้ เราจะเห็นชัดเลยว่า ความเมื่อยไม่ใช่ขาที่เป็นวัตถุธาตุ แต่เป็นอีกสิ่งหนึ่ง แฝงอยู่ในวัตถุธาตุที่ประกอบกันขึ้นเป็นขา หรืออย่างนั่งอยู่ร้อนๆ มีลมเย็นพัดมารู้สึกสบาย ความสบายนั้นเป็นความรู้สึกอีกตัวหนึ่ง ที่แทรกเข้ามาโดยที่กายไม่ได้สบายไปด้วย หรืออย่างเราปวดฟัน ถ้าเรามีจิตผู้รู้จะเห็นชัดว่า ความปวดไม่ใช่ฟันและไม่ใช่จิตด้วย แต่เป็นอีกสิ่งหนึ่ง และความปวดนั้นเปลี่ยนระดับตลอด ไม่ได้ปวดเท่ากันตลอดเวลา อันเป็นการแสดงความเป็นไตรลักษณ์ของเวทนาขันธ์ให้ปรากฏ ในส่วนของเวทนาทางจิตก็เห็นได้ชัดมาก เช่นเวลาปวดฟันมีเวทนาทางกายแล้ว บางครั้งจิตก็ปรุงแต่งเวทนาทางจิตขึ้นมาด้วย คือเกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ใจขึ้นมา หรือในเวลารับประทานอาหารที่ชอบใจ แม้รสยังไม่ทันสัมผัสลิ้น ความสุขทางใจก็เกิดขึ้นก่อนแล้ว อย่างนี้ก็มี การรู้เวทนาขณะที่รู้จิตผู้รู้อยู่นั้น จะเห็นเวทนาเป็นไตรลักษณ์ชัดเจนมาก รู้จิต จิตตานุปัสสนานั้น ไม่ใช่การเห็นจิตผู้รู้หรือจิตที่แท้จริง แต่เป็นการเห็นจิตสังขารที่กำลังปรากฏ เช่นเห็นชัดว่า ขณะนั้นจิตมีความโกรธเกิดขึ้น มีความใคร่เกิดขึ้น มีความหลงฟุ้งซ่านเกิดขึ้น มีความผ่องใสเบิกบานเกิดขึ้น แล้วก็จะเห็นอีกว่า ความปรุงแต่งทั้งฝ่ายชั่วและฝ่ายดี ล้วนเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันไม่ใช่จิต มันเป็นแค่อารมณ์ที่ถูกรู้ ทั้งนี้การรู้จิตในขณะที่รู้ตัว หรือรู้จิตผู้รู้อยู่นั้น จะเห็นจิตสังขารเป็นไตรลักษณ์อย่างชัดเจนมาก รู้ธรรม ถ้ารู้จิตผู้รู้อยู่นั้น หากสภาวธรรมอันใดปรากฏขึ้น ก็จะเห็นสภาวธรรมนั้นตามที่มันเป็นจริง เช่นขณะที่รู้ตัวอยู่ จิตนึกถึงคนที่รัก และจิตก็ทะยานออกไปเกาะความคิดนั้น คลุกคลีกับความคิดนั้น ผู้ปฏิบัติจะเห็นชัดว่า จิตเกิดความยึดว่าจิตเป็นตัวตนของตนขึ้นมา เพราะความที่จิตหลงไปยึดอารมณ์นั่นเอง ความเป็นตัวตน ความเป็นกลุ่มก้อน ความหนัก ได้เกิดขึ้นแทนความไม่มีอะไรในตอนแรก และถ้ารู้ทันว่า จิตส่งออกนำความทุกข์มาให้ จิตจะปล่อยอารมณ์นั้นกลับมาอยู่กับรู้ ความเป็นกลุ่มก้อน ความหนัก ความแน่น หรือทุกข์ก็จะสลายตัวไปเอง อันนี้คือการเห็นอริยสัจสี่นั่นเอง คือเห็นว่าถ้ามีตัณหาคือความทะยานอยากไปตามอารมณ์ ความเป็นตัวตนและเป็นทุกข์จะเกิดขึ้น ถ้าไม่มีความอยากทุกข์ก็ไม่เกิด การรู้สภาวธรรมในขณะที่รู้ตัว หรือรู้จิตผู้รู้นั้น จะเห็นจิตเป็นไตรลักษณ์ชัดเจนทีเดียว เช่นเห็นว่าเป็นของบังคับบัญชาไม่ได้ มันส่งออกไปยึดอารมณ์ มันก็ไปเอง ถ้ามันรู้ว่าไปยึดและทุกข์ มันก็ไม่ไปเอง เราจะบังคับว่าจงอย่าไป ไม่ได้เลย ตัวอย่างการพิจารณาหรือการดูจิต ข้อที่ 1 นายจอกำลังซักผ้า ขณะนั้น สัญญาคือความจำภาพของสาวคนรักผุดขึ้นมา จิตของเขาปรุงแต่งราคะ คือความรักใคร่ผูกพันขึ้นมา ทั้งที่ไม่ได้เห็นสาวคนรักจริงๆ วิธีดูจิตนั้น ไม่ได้หมายความว่าให้นายจอหันมาทำสติเมื่อมือกำลังขยี้ผ้าอยู่ แต่นายจอจะต้องมองกิเลสที่เกิดขึ้นในใจของตนเอง เมื่อเห็นกิเลสแล้ว ก็ไม่ใช่เกลียดหรืออยากดับกิเลส แต่การเห็นกิเลสด้วยจิตที่เป็นกลาง กิเลสมันจะดับไปเอง เมื่อกิเลสดับไป นายจอก็ต้องรู้ว่ากิเลสดับไปเป็นต้น ข้อที่ 2 กรณีเดียวกับตัวอย่างแรก ถ้านายจอเกิดราคะ เพราะคิดถึงคนรัก บางครั้งกำลังกิเลสที่แรงมากๆ แม้นายจอจะรู้ว่ากิเลสเกิดขึ้น แต่ราคะนั้นอาจจะไม่ดับไป มิหนำซ้ำจิตของนายจอยังเคลื่อนออกจากฐานผู้รู้ เข้าไปเกาะกับภาพคนรัก หรือหลงเข้าไปในความคิดเกี่ยวกับคนรัก ถึงขั้นนี้ก็ให้นายจอรู้ว่าจิตเคลื่อนออกไปรวมกับอารมณ์แล้ว ไม่ต้องทำอะไร แค่รู้เฉยๆเท่านั้น ข้อที่ 3 เมื่อจิตของนายจอมีราคะ หรือจิตของนายจอเคลื่อนเข้าไปรวมกับอารมณ์ นายจออาจจะสงสัยว่า เราควรต้องพิจารณาอสุภกรรมฐานช่วยจิตหรือไม่ เพื่อให้พ้นอำนาจดึงดูดของราคะ เรื่องอย่างนี้ ในกรณีที่ผู้ปฏิบัติพิจารณากาย อาจจะใช้การพิจารณาอสุภกรรมฐาน มาเป็นเครื่องแก้กิเลสก็ได้ แต่นักดูจิตจะไม่ใช้ความคิดเข้าไปช่วยจิต เขาจะทำแค่รู้ทันสภาพจิตของตนอยู่ตลอดเวลาเท่านั้น เพราะจริงๆแล้ว จิตจะเปลี่ยนสภาพอยู่ตลอดเวลา ถ้าตั้งใจสังเกตดู เช่นกำลังราคะจะแรงขึ้นบ้าง อ่อนลงบ้าง ความคิดเกี่ยวกับคนรักจะปรากฏขึ้นบ้าง และดับไปบ้าง การเคลื่อนของจิต ก็อาจเคลื่อนถลำเข้าไปในอารมณ์บ้าง และถอยออกมาอยู่กับรู้บ้าง มันแสดงไตรลักษณ์อยู่ตลอดเวลา 4. เมื่อนายจอรู้ทันจิตเรื่อยๆไป โดยไม่ใช้ความคิดเข้าไปช่วยจิต นายจอซึ่งเป็นปัญญาชน เคยชินกับการแก้ปัญหาด้วยการคิด อาจเกิดความลังเลสงสัยขึ้นมาว่า ถ้าเราเฝ้าดูจิตไปเฉยๆ เราจะเกิดปัญญาได้อย่างไร เราจะกลายเป็นคนโง่สมองฝ่อหรือเปล่า ก็ให้นายจอรู้ความลังเลสงสัยเกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องคิดหาคำตอบ แต่เห็นความสงสัยเกิดขึ้นก็พอ ที่สุดมันจะดับไปเอง เหมือนอารมณ์ตัวอื่นๆนั่นเอง แท้ที่จริง การที่จิตเป็นกลางรู้อารมณ์นั้น จิตเห็นไตรลักษณ์อยู่ตลอดเวลา และจะเห็นอริยสัจสี่ไปในตัวด้วยนั้น เป็นปัญญาขั้นสุดยอดอยู่แล้ว ที่จะปลดเปลื้องจิตจากความทุกข์ ทั้งนี้ปัญญาอันเกิดจากการใช้ความคิด คือจินตมนปัญญา ซึ่งเป็นวิธีการเรียนรู้เก่าๆ ที่ปัญญาชนอย่างในจอเคยชิน ไม่สามารถนำผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์ได้ แต่ปัญญาที่เกิดจากการภาวนา หรือภาวนามยปัญญา คือการเจริญสติสัมปชัญญะนั้น นำผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์ได้ และมันเป็นปัญญาคนละชนิดกัน ข้อที่ 5 เมื่อนายจอซักผ้าไปนานๆ แขนของนายจอก็ปวด มือก็ล้า นายจอรับรู้ทุกขเวทนาทางกายที่เกิดขึ้น แล้วสังเกตเห็นว่า ความจริงร่างกายของนายจอไม่ได้ปวดเมื่อยเลย แต่ความปวดเมื่อยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แฝงอยู่ในกาย จิตผู้รู้เป็นอีกส่วนหนึ่ง มันสงบสบาย อยู่ในขณะที่ทุกข์ทางกายเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นการเห็นความจริงเกี่ยวกับขันธ์ ที่แยกออกจากกันเป็นส่วนๆ เมื่อมองดูแต่ละส่วนก็ไม่เห็นมีส่วนใดเลย ที่เรียกว่านายจอ นี่ก็เป็นสภาพอีกอันหนึ่ง ที่ผู้ดูจิตจะรู้เห็นได้ไม่ยาก สุดท้ายแล้ว วิธีทำให้จิตสงบและเกิดปัญญา แบบหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ไม่ต้องไปบังคับใจให้สงบ ไม่ต้องคิดแก้ความคิด แค่เรารู้อะไรเกิดขึ้นในใจตามความเป็นจริง และไม่เผลอวิ่งไปตามอารมณ์นั้น พอเรารู้ทันมากขึ้น ใจก็จะค่อยๆสงบเอง และปัญญาจะผุดขึ้นมาเองแบบธรรมชาติ เห็นชัดว่าอารมณ์ทั้งหลายมันแค่ชั่วคราว ไม่ใช่ตัวเรา วิธีนี้ไม่ยากครับ และได้ผลจริงๆ หากใครทำได้สม่ำเสมอ ใจก็จะเป็นสุขขึ้น และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ